ก็เขาปวดหลังร้าวลงขามาประมาณหนึ่งปีนะครับก็คือมีการเปลี่ยนท่าทางแล้วมีอาการปวดมากขึ้น
ตัวเลือกที่ดีที่สุดน่าจะต้องมีการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลัง แล้วก็ผ่าตัดลดการกดทับของเส้นประสาท
ครับก็คนไข้เป็นผู้หญิงนะฮะอายุห้าสิบหกปีก็เขาปวดหลังร้าวลงขามาประมาณหนึ่งปีนะครับก็คือมีการเปลี่ยนท่าทางแล้วมีอาการปวดมากขึ้นเปลี่ยนจากนอนลุกมานั่งก็ปวดจากนั่งลุกไปยืนก็ปวดเวลาเดินมีอาการปวดร้าวลงขาข้างขวามากกว่าข้างซ้ายนะครับอาการเป็นมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
คนไข้ในเคสนี้มีอาการของเรื่องของกระดูกหลังไม่มั่นคงนะคะ ร่วมกันกับการกดทับของเส้นประสาท เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดน่าจะต้องมีการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลัง แล้วก็ผ่าตัดลดการกดทับของเส้นประสาท ในเคสนี้เลือกผ่าตัดเป็นแผลเล็กค่ะ ทั้งทางการใส่หมอนรองกระดูกเทียมเข้าทางด้านหน้า แล้วก็ผ่าตัดลดการกดทับของกระดูกสันหลังทางด้านหลังด้วยการผ่าตัดแบบส่องกล้องค่ะ
ก็คือคนไข้คนนี้ครับมีอาการกระดูกสันหลังมีความไม่มั่นคงร่วมกับมีการกดทับเส้นประสาทนะครับเขาได้รับการรักษาโดยการรับประทานยากายภาพตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก็อาการยังไม่ดีขึ้นณตอนนี้อาการปวดของคนไข้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันจนกระทั่งเขาไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นี่คือข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดของผู้ป่วยรายนี้ครับ
ข้อควรระวังหลังการผ่าตัดค่ะ โดยปกติก็จะงดการบิดเอี้ยวตัว การก้มหลังเยอะ หรือว่าการยกของหนักในช่วงแรกค่ะ
ครับในการผ่าตัดอันนี้เราผ่าตัดไปเพื่อเชื่อมกระดูกสันหลังเข้าด้วยกันแล้วก็ผ่าตัดไปขยายโพรงเส้นประสาทเพื่อลดการกดทับเส้นประสาทเป้าหมายก็คือหนึ่งการเชื่อมหลังสามารถสำเร็จกระดูกสันหลังเชื่อมติดกันได้ดีสองก็คือลดอาการปวดหลังสามก็คือลดอาการกดทับเส้นประสาทคนไข้จะอาการปวดร้าวลงขาดีขึ้นและสุดท้ายก็คือกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติตามที่คนไข้คาดหวัง
สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดหลัง หรือมีอาการปวดหลังร่วมกับการปวดร้าวลงขา ชาขา หรืออ่อนแรง หรือว่าเดินไกลแล้วมีอาการผิดปกติ เช่นชาขาหรือว่าหนักขาเดินต่อไม่ได้ สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลกรุงเทพระยองได้นะคะ